การประชุมคณะกรรมการโอลิมปิกสากลครั้งล่าสุดหรือ IOC ได้วางกรอบสำหรับโอลิมปิก LA Games 2028 โดยเน้นกีฬาสมัยใหม่และเยาวชนเป็นหลัก ทั้งนี้มวยสากลสมัครเล่น ยกน้ำหนัก และปัญจกีฬาสมัยใหม่นั้น ยังไม่ได้รับการบรรจุเข้าโปรแกรม จนกว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาภายในการตัดสินได้ ซึ่งจะมีการพิจารณาใหม่อีกครั้งในปี 2023 โดยปัญหาหลักของกีฬาเหล่านี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นมวยสากลที่มีปัญหาเรื่องของการตัดสินอย่างชัดเจน มีการทุจริตในริโอเกมปี 2016 ส่วนยกน้ำหนักก็มีปัญหาเรื่องการใช้สารกระตุ้นอย่างต่อเนื่อง และปัญจกีฬาก็มีปัญหาเกี่ยวกับการทรมานสัตว์ ทั้งนี้ใน LA 2028 ก็มี 28 ชนิดกีฬาที่ได้รับการยืนยันแล้วประกอบไปด้วย กรีฑา เรือพาย แบดมินตัน บาสเกตบอล แคนูคายัก จักรยาน ขี่ม้า ฟันดาบ ฟุตบอล กอล์ฟ ยิมนาสติก แฮนด์บอล ฮอกกี้ ยูโด มวยปล้ำ ว่ายน้ำ รักบี้ เทควันโด เทนนิส เทเบิลเทนนิส ยิงปืน ยิงธนู ไตรกีฬา เรือใบ วอลเลย์บอล เซิร์ฟ สเก็ต และปีนหน้าผา